สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายเอาบทสัมภาษณ์นะคะ ที่นักข่าว FIVB ได้สัมภาษณ์โค้ชออสสัมภาษณ์โค้ชอักบาสนะคะซึ่งเป็นโค้ชชาวต่างชาติของทางญี่ปุ่น แล้วก็ได้สัมภาษณ์ชมพู่พรพรรณเกิดปราดตัวแทนนักกีฬาของทางฝั่งไทย แล้วก็วาดะซึ่งเป็นตัวแทนนักกีฬาของทางฝั่งทีมชาติญี่ปุ่นด้วยค่ะ สื่อของญี่ปุ่นนะคะมีการพูดถึงเยอะเลยค่ะทุกคนว่าทีมชาติของเขานั้นไม่เคยเสียเซตให้กับใครในช่วงสนามแรก แต่พอมาในสัปดาห์ที่2เนี่ยปรากฏว่าเสียเซตให้ไทย แล้วก็ไม่ได้เสียแค่เพียงเซตเดียว แต่เสียถึง2เซตเลยนะคะ สื่อหลายสำนักของทางญี่ปุ่นเขาก็มีการรายงานข่าวออกมานะคะว่าไทยสามารถที่จะทุบทำลายสถิติของญี่ปุ่นได้นะจากประวัติศาสตร์ตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปี 2025 7 ปีมาแล้ว ไทยยังไม่สามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้นะคะ และการแข่งขันในครั้งนี้อีกก็เช่นเดียวกันนะคะ ที่ไทยเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเอาชนะญี่ปุ่นได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็มีสื่อหลายสำนักนะคะ ออกมาบอกว่าแม้ว่าไทยจะยังเอาชนะไม่ได้ แต่ก็มีการสู้ที่อย่างสูสีอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงที่เกมการแข่งขันผ่านไป 2 เซตแรกนะคะ นักข่าว FIVB เนี่ยเขาก็ได้มีการมาสัมภาษณ์โค้ชของแต่ละฝ่ายนะคะ โดยที่นักข่าวเนี่ยก็ได้มาสัมภาษณ์โค้ชออสนะคะ เขาได้ถามโค้ชออสนะคะว่าในช่วงเกมที่เจอกันกับญี่ปุ่นเนี่ยโค้ชออสเนี่ยทำให้ทีมไทยขึ้นนำก่อนเลย 2-0 เซต คุณได้รับความมั่นใจมากขนาดไหน และเกมการแข่งขันในครั้งนี้ถือว่าเป็นเกมคุณภาพมากๆ เพราะคู่ต่อสู้คือญี่ปุ่น คุณรู้สึกอย่างไร โค้ชออสนะคะก็ได้ตอบกับนักข่าว FIVB ว่าเรารู้ว่าญี่ปุ่นนั้นมีความแข็งแกร่งมากขนาดไหน แล้วก็แข็งแกร่งในทุกๆทักษะ ความสามารถในการโต้กลับของเขานั้นรวดเร็วมาก ทั้งในด้านเกมเสิร์ฟที่ดุดัน แม่นยำ แล้วก็มีการบุกที่สมบูรณ์แบบไทยพยายามเล่นในแบบของเราเอง และนักกีฬาของพวกเราทุกคนมีสปิริตกันอย่างมาก นักกีฬาบางคนก็ทำงานหนักเกินขอบขีดของตัวเอง แต่อย่างไรก็ตามนักกีฬาฝั่งไทยของเรานั้นก็มีกำลังใจอย่างเต็มที่ 100% โค้ชออสก็ได้บอกแบบนี้นะคะ แล้วก็พูดด้วยนะคะว่า อย่างไรก็ตามเกมนี้มีบทเรียนให้กับทางทีมชาติไทย เราได้เรียนรู้ในการพัฒนาในระดับโลกต่อไปอย่างไรผมก็ขอชื่นชมทีมชาติญี่ปุ่นอีกครั้ง แล้วก็ขอขอบคุณที่เล่นกันอย่างเต็มที่ พวกเราได้เรียนรู้อะไรมากมายจากเกมนี้ และเราต้องการเกมแบบนี้แหละ เพื่อพัฒนาการเล่นของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป นักข่าว FIVB นะคะก็ได้มาสัมภาษณ์ในช่วงจบเกมการแข่งขันด้วยนะคะว่า การแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะสัปดาห์นี้เนี่ยเชื่อว่าคุณจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้กับพวกเราอีกอย่างแน่นอนโค้ชออสก็ได้ตอบนะคะว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าตื่นเต้นเป็นอย่างมากนักกีฬาทุกคนเตรียมผลงานที่ดีออกมาพวกเราอยากจะฉลองชัยชนะเหมือนกันนะแต่ว่าพวกเรานั้นฉลองไม่ได้เพราะว่าไม่สามารถเอาชนะได้แต่อย่างไรก็ตามพวกเราก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดแล้ว หลังจากนั้นนะคะนักข่าว FIVB ก็ได้ไปสัมภาษณ์โค้ชอักบาสนะคะซึ่งเป็นโค้ชของทางฝั่งญี่ปุ่นนะเขาเป็นชาวต่างชาตินะคะนักข่าวก็ได้สัมภาษณ์ว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณทำผลงานได้ดีมากๆเอาชนะ4เกมรวดแบบ3-0 เซตไม่เสียเซตให้กับใครเลยแต่ในรอบนี้คุณเสียเซตให้กับไทยคุณได้เรียนรู้อะไรจากทีมไทยและได้เรียนรู้อะไรเพิ่มมากยิ่งขึ้นโค้ชอักบัสนะคะก็ได้ตอบก่อนเลยค่ะว่าอันดับแรกก็ต้องบอกว่าผมดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกโล่งอกมากๆที่ทีมของผมสามารถพลิกเอาชนะได้ในช่วงเซตที่3เซตที่4และเซตที่5จนในที่สุดทำให้ทีมนั้นสามารถเอาชนะได้3-2 เซตโค้ชอักบาสนะคะก็ได้พูดออกมาด้วยว่าเกมการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยเราเจอปัญหาตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องแก้ไขค่ะนักข่าวก็ได้ถามต่อนะคะว่าในเกมการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเป็นเกมที่แสดงถึงสไตล์การเล่นของเอเชียอย่างแท้จริงหรือไม่การเจอกับไทยครั้งนี้คุณคิดว่าเป็นอย่างไร โค้ชอักบาสนะคะก็ได้ตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยทีมชาติไทยเริ่มต้นเกมได้อย่างยอดเยี่ยมและเขารู้ว่าจะต้องมีการเล่นที่ยาวนานในช่วงจบเซตที่2โค้ชอักบาสตอบไว้อย่างนี้นะคะซึ่งการที่มาพูดแบบนี้ในช่วงเซตที่2ว่าจะต้องเล่นกันอย่างยาวนานก็คือเหตุการณ์เนี่ยมันคือไทยเอาชนะญี่ปุ่นได้แล้ว2-0 เซตนะคะถ้าจะพูดกันไปตรงๆนะก่อนหน้านี้โค้ชอักบาสเนี่ยพูดว่าเกมหนักที่ญี่ปุ่นจะต้องเจอคือจีนกับอิตาลีนะคะแต่พอมาเจอไทยตั้งแต่เกมแรกก็ถือว่าเป็นการเจอ การทำงานที่หนักตั้งแต่เกมแรกเลยนะคะแล้วโค้ชก็มาพูดเหมือนกับว่าอ่ะผมรู้แล้วว่าจะต้องมีการเล่นที่ยาวนานนั่นเองนะคะโค้ชอักบาสของทางทีมชาติญี่ปุ่นก็บอกว่า เราจะต้องสู้ต่อไปนะคะโค้ชอักบาสให้กำลังใจกับนักกีฬาแบบนี้นะคะว่าไทยทำกับญี่ปุ่นแบบนี้ทีมเราจะต้องทำให้ได้ ทีมเราจะต้องสู้ต่อไปโค้ชอักบาสก็มีการให้กำลังใจนักกีฬาในทีมของตัวเองนะคะ นักข่าวก็ได้ถามต่ออีกนะคะว่า เกมในรอบนี้เนี่ยเป็นสไตล์เอเชียใช่ไหมและคุณตั้งเป้าหมายอะไรต่อไปนะคะถามกับโค้ชอักบาสแบบนี้นะคะโค้ชก็ได้ตอบว่าเกมในนัดนี้เนี่ยทุกคนจะต้องทำให้ดีมากยิ่งขึ้นสิ่งที่เราทำให้ดีได้คือการเสิร์ฟอย่างมีประสิทธิภาพเพราะถ้าเมื่อใดเราเสิร์ฟดีเกมบุกเราก็จะดีแต่ถ้าเมื่อใดเราเสิร์ฟไม่ดีเกมบุกเราก็จะไม่ดีด้วย ญี่ปุ่นต้องโฟกัสและก็พัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปโค้ชอักบาสตอบแบบนี้นะคะนักข่าวก็ได้ถามว่าแล้วตัวคุณนั้นมั่นใจมากขนาดไหนโค้ชอักบาสก็ตอบว่าผมก็พยายามโฟกัสอย่างเต็มที่ค่ะโฟกัสไปที่เกมนะคะโค้ชได้ตอบแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะนักข่าว FIVB ก็ได้มาสัมภาษณ์ตัวแทนนักกีฬาจากทั้ง2ทีมนะคะชมพู่พรพรรณเกิดปราชซึ่งเป็นตัวแทนของทางฝั่งไทยก็ได้ให้มาสัมภาษณ์ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะโดยที่นักข่าวเนี่ยได้ถามว่า ผลงานในเกมนี้เนี่ยไม่มีใครคิดเลยว่าคุณจะได้เซตโอ้โหคุณรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะนักข่าวพูดแบบนี้ชมพู่พรพรรณเกิดปราชก็ได้บอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเราได้มีการประชุมกันไม่ว่าจะเป็นด้านแนวคิดให้กับตัวผู้เล่นด้านทัศนคติที่ตัวผู้เล่นจะต้องมีแท็กติกเทคนิคอะไรต่างๆที่เราจะต้องพัฒนาเราคุยกันเยอะมากๆและที่สำคัญเราจะต้องพยายามเล่นเกมด้วยความสนุกสนานไม่ตึงเครียดจนเกินไปนะคะนักข่าวก็ได้พูดอีกนะคะว่าทางฝั่งญี่ปุ่นนั้นเขาแข็งแกร่งมากๆเลยนะแล้วทางฝั่งไทยจะต้องเตรียมรับมืออย่างไร ชมพู่พรพรรณเกิดปราดก็ได้ตอบนะคะว่าใช่เลยญี่ปุ่นนั้นเล่นดีมากๆเราพยายามวางแผนกันอย่างหนักมากคุณก็รู้ใช่ไหมว่าเขาไม่เคยเสียเซตให้ใครเลยแล้วก็ชนะรวดในช่วงสัปดาห์แรกแต่เราเองก็พยายามเล่นกันอย่างเต็มที่นักข่าวก็ได้พูดต่อนะคะว่าทีมของคุณทำได้ดีมากๆเลยนะอย่าถ่อมตัวเลยทัศนคติของคนในสนามนั้นก็ถือว่าดีมากๆคุณอยากจะพูดอะไรถึงแฟนๆชาวไทยบ้างไหมชมพู่นะคะก็ได้ตอบกับนักข่าวนะคะว่าก็ขอขอบคุณแฟนๆทั้งที่มาชมที่นี่แล้วก็รับชมอยู่ทางบ้านพวกเราจะพยายามพัฒนาต่อไปเพื่อความสุขของทุกคนค่ะ จบการสัมภาษณ์ของทางฝั่งชมพู่นะคะหลังจากนั้นนักข่าวก็ได้ไปสัมภาษณ์ตัวแทนนักกีฬาจากทางฝั่งญี่ปุ่นค่ะนั่นก็คือวาดะนะคะนักข่าวก็ได้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเกมนี้ในช่วง2เซตแรกนะคะที่พวกคุณดูปั่นป่วนนะวาดะก็ได้ตอบว่าพวกเรานั้นมีการคุยกันตลอดเลยนะแต่ว่าพอเจอเกมนี้พวกเราเสียสมาธิกันเยอะเมื่อเจอกับไทยเสียเกมเยอะเมื่อเจอกับไทยแล้วก็มีการพลาดตำแหน่งตัวเองเยอะเมื่อเจอกับไทยดังนั้นโค้ชของเราจึงพยายามรื้อระบบแล้วก็กระตุ้นนักกีฬาให้กลับมาให้ได้โค้ชบอกว่าเซต1กับเซตที่2เรายังไม่ดุดันมากพอถ้าจะจัดการกับไทยเราต้องดุดันให้มากกว่านี้เกมเสิร์ฟต้องชัดเจนต้องดุดันต้องห้ามพลาดโค้ชก็ได้กำชับพวกเราแบบนี้นักข่าวก็ได้ถามต่อนะคะว่าอะไรที่ทำให้คุณต้องดุดันมากขึ้นหรอมันยากขนาดไหนมันกดดันมากขนาดไหน วาดะนักกีฬาของทางฝั่งญี่ปุ่นนะคะก็ได้ตอบว่าในช่วง2เซตแรกเนี่ยเราเสิร์ฟไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นการเสิร์ฟไม่ดีมันก็กดดันคู่ต่อสู้ไม่ได้แต่เมื่อพวกเราโฟกัสได้พวกเราเสิร์ฟดีขึ้นนี่แหละค่ะคือเกมใน VNL ไม่มีเกมไหนที่มันง่ายเลยวาดะได้ตอบแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนักข่าวก็ได้ถามต่ออีกค่ะว่าวอลเลย์บอลเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกคุณอยากจะบอกอะไรไหมวาดะก็ได้บอกว่าญี่ปุ่นพยายามอย่างเต็มที่ที่จะสู้กับไทยแล้วนะแล้วก็เราสามารถเรียกพลังงานที่ยิ่งใหญ่กลับมาในช่วงเซต3เซต4และเซตที่5ได้นี่ค่ะวาดะได้ตอบแบบนี้ให้กับนักข่าว FIVB นะคะก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่สนุกสุดมันค่ะระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติญี่ปุ่นในรายการ VNL 2025 ที่จัดขึ้นที่ฮ่องกงสนามที่2นี้นะคะโอ้โหไทยก็สู้อย่างสมศักดิ์ศรีนะคะหลายๆคนนะคะก็มีความคิดความเห็นแตกต่างกันไปค่ะว่าถ้าทั้งบุ๋มบิ๋มแล้วก็บีมยังอยู่ในสนามนะเชื่อว่าไทยมีโอกาสเอาชนะญี่ปุ่นได้อย่างแน่นอนค่ะแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ก็มีการรายงานข่าวออกมานะคะว่าทั้งสองคนนั้นมีอาการบาดเจ็บโค้ชก็เลยต้องพักตัวนักกีฬาไปก่อนค่ะไม่เป็นไรนะคะทุกคนอย่างน้อยเราไม่ได้ชนะแต่เราก็ได้มาถึง2เซตนะคะก็ถือว่าบวกมาอีก1คะแนนเนาะเอาละค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไรนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ